ซินแสดังเปิดคำทำนายดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภัยพิบัติใหญ่ ปีแห่งกรรมสนองกรรม อาถรรพ์ผู้นำหญิง ปีชงหฤโหด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ซินแสอาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล ต้นตำรับความแม่น คำทำนายทักษิณว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซินแสดังภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล นักทำนายที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ซัดซินแสฮวงจุ้ย หลอกลวงขายของ เฉลย แซกี หรือทำสุสานคนเป็นมีจริงไหม เตือนปี หกแปด นับหนึ่ง ฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค เก้า ปี ยุคกรรมสนองกรรม ปีแห่งภัยพิบัตินับหนึ่ง สยองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หฤโหดหนักแสนสาหัสอย่างแท้จริง ไขคำถามน้ำท่วมใหญ่ เพราะเรามีนายกเป็นผู้หญิงจริงไหม พร้อมคำถามการเมืองหนักหนานายกอิงอยู่ไม่ครบเทอม ผ่าดวงปี หกแปด เลือกตั้งใหม่ ปฏิวัติเปลี่ยนนายกหรือไม่ เรามารอฟังคำตอบจากซินแสอาจารย์ภานุวัฒน์กันดูนะคะ เฉลยแซกีสุสานคนเป็นมีจริงไหม แซกีวิธีการจะเป็นเหมือนเกิดใหม่ คนที่ทำก็คือเหมือนกับคนที่กำลังป่วย ไม่สบาย ต่อชะตา ตัดเล็บตัดผม ซึ่งเป็นตัวแทนของเรา ใช้เสื้อกางเกงในยกทรง ถุงเท้าที่ใส่ทั้งวัน มีเหงื่อ มีความร้อนของเรา รองเท้าที่ให้เหงื่อออกมา จากนั้นก็เอาเสื้อไปผึ่งแดดแล้วฝังในหลุม เพื่อเสริมให้เราแข็งแรงประมาณนั้น เมื่อถามว่าถ้าอยากทำ ทำอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องดูซินแสก่อน ที่มาที่ไป เหล่าซืออาจารย์คือใคร เวลาไปดูฮวงจุ้ย ให้เขาวิเคราะห์ออกมา แต่อย่าไปเล่าให้เขาฟัง เมื่อดูแล้ว ถามได้เลยว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้น ให้เขากำหนดระยะเวลา มันจะมีเวลาโดยประมาณ เหมือนเรากินยา ยังจะต้องกินกี่วันถึงหาย เมื่อถามว่าแซกีหรือสุสานคนเป็น จำเป็นต้องทำไหม อาจารย์ตอบว่าไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าเจ็บป่วย ถ้าเราไม่เดือดร้อนก็ทำไปเถอะ มันช่วยเสริมเรา แต่ก็ต้องหาชัยภูมิให้ดี ฮวงจุ้ยยุคเก้า เปลี่ยนทุกยุค ยุคนี้เรียกกรรมสนองกรรม ทุกๆ ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุคนรกติดปีก เห็นผลเร็ว ทำผิดเข้าคุก แต่ฮวงจุ้ยยุคเก้านี้อาจารย์เรียก ยุคกรรมสนองกรรม กรรมที่ตัวเองก่อไว้ เตรียมรับกรรมที่ตัวเองก่อ ในฮวงจุ้ยยุคที่เก้า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันของโลก น้ำท่วมโลก นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือน กรุงเทพอาจจะต้องจมใต้บาดาล ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด จะเกิดอุทกภัยใหญ่ ระวังเรื่องพวกนี้จะเกิดเมื่อสิ้นสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ตอนนี้มันเริ่มต้นแล้ว เริ่มบอกแล้ว เพราะเราทำกรรมกับโลกไว้ให้เห็นผล เราทำร้ายโลก โลกก็ทำร้ายเรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งการหักหลัง กลุ่มลงทุนนักการเมือง รัฐบาลไม่มีมิตรแท้ ธาตุไม้คือดูดเงิน เศรษฐกิจมหภาคจะแย่ คนรวยรวยใหญ่ คนจนจนเหมือนเดิม ปีหน้าปีงูเป็นการฉกชิงโอกาส แว้งกัด หักหลังกันในกลุ่มนักลงทุน นักการเมือง รัฐบาล ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องมาดูว่าผู้นำเกิดปีไหนกันบ้าง ดวงดีหรือดวงเข้าเคราะห์ ถ้าดวงเข้าเคราะห์มากกว่าดวงดีก็มีโอกาสไป แต่ถ้าดวงดีมากกว่าเข้าเคราะห์ก็อยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีของภัยพิบัติน่ากลัว ซ้ำมาให้เห็นได้ปี หกเก้า ถึง เจ็ดสิบ ธาตุไฟ ตอนนั้นจะหนักกว่าปีหน้าที่จะถึงอีก แต่ปีนี้เริ่มมาให้เห็นแล้วนะ น้ำท่วมใหญ่ หลายคนพูดเพราะเรามีนายกเป็นผู้หญิง อาจารย์ตอบ ในบางเรื่องเราไม่ได้เรียนมา แต่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าดวงเขาที่ขึ้นมาเนี่ยดีหรือไม่ อาจารย์ไม่รู้ตรงนี้ แต่เขาอาจจะมีคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันอยู่ เรื่องของน้ำท่วมนะ เมื่อถามถึงอาถรรพ์นายกหญิง น้ำมาหลากทุกทิศทุกทาง อาจารย์ตอบไม่สามารถพูดได้ แต่ตอนนั้นอาจารย์บอกว่ายิ่งลักษณ์อยู่ในเคราะห์ บอกคุณยิ่งลักษณ์จะพ้นเคราะห์เดือนตุลาคม ปรากฏว่ากันยายนไปช่องทางธรรมชาติก่อนแล้ว กำลังจะพ้นเคราะห์แล้วนะ ถ้าอยู่ก็อาจจะมีอะไรมาทำให้เบาบางลงไป คุณอุ๊งอิ๊งเดือนที่รับตำแหน่งก็ไม่ดี แล้วอายุอยู่ในเคราะห์คือ สามสิบแปด ต้องบวกอายุที่อยู่ในท้องแม่ไป อูแวะมาปุ๊บนับหนึ่งปีเลย แล้วเวลาจะพ้นเคราะห์ต้องบวกอีกสามเดือน เราจะใช้หลักธรรมชาติมานับกัน อย่างที่บอกถ้าขึ้นมาตอนที่ผู้นำมีเคราะห์จะมีเรื่องให้ปวดหัว ไม่ได้ขึ้นมาเสวยสุข แต่ขึ้นมารับปัญหา จะไปพ้นเคราะห์หลังวันเกิดร้อยวัน แล้วจะโปร่งอยู่สองเดือน พออายุเข้าสู่ตรงนี้กุมภาพันธ์ปีมะเสง ไม่เกื้อหนุนปีขาน พ้นจากเคราะห์รอบอายุ แต่ไปเจอปีไม่เกื้อหนุน ปีโหราศาสตร์จีนมีปีชงอยู่ปีเดียว ที่ผ่านมาในอดีตช่วงหลังเป็นพาณิชย์เกินไป จึงมีร่วมชง ปีหน้าปีมะเสง ชงปีกุนปีเดียว ปีชงต้องทำอะไรระมัดระวัง ทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์อย่าไปเสี่ยง อย่าไปลุย หรือรับปากใคร คนเราอยู่ในเคราะห์จังหวะเป็นใหญ่ก็คือเขามารับเคราะห์นั่นแหละตัดสินใจผิดพลาดกุนซืออุ๊งอิ๊งไม่เก่ง เมื่อถามถึงเจาะดวงนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารลี้ภัยไหมอาจารย์ตอบอาจารย์เคยดูไว้ว่าขึ้นมาช้าหน่อยจะดีตอนนั้นมองแก้มอุ๊งอิ๊งเขาสวยแต่มาขึ้นก่อนเวลาอันควรจะเหมือนคุณอภิสิทธิ์ที่ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็หายจ้อยจนทุกวันนี้ฉะนั้นบางทีจังหวะชีวิตที่เราก้าวขึ้นไปยังไม่พร้อมที่จะให้มีอันเป็นไปได้เหมือนกันแล้วตอนนี้ฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุคอะไรที่เคยดีกลับเป็นไม่ดีหรืออะไรที่ไม่ดีกลายเป็นดีฮวงจุ้ยที่เขาอยู่ควรใช้ประตูภักดีบดินทร์เข้ามาถึงจะมีดวง เมื่อถามว่าดวงอดีตนายกทักษิณชินวัตรอาจารย์ตอบดวงท่านนายกทักษิณอายุเข้าเคราะห์มาก่อนหน้านี้ท่านสบายสบายท่านเป็นโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยอย่าแช่งตัวเองเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นปีหน้าคุณทักษิณก็ยังอยู่ในเคราะห์จนถึงปลายปีแต่ปีหน้าเป็นปีมะเสงที่เกื้อหนุนปีฉลูถ้ารู้จักประคองกันให้ดีก็ยังพอไปได้แต่ทำอะไรให้เห็นแก่ประเทศชาติเพื่อประชาชนจริงๆคุณเศรษฐาหลุดพ้นแล้วคิดว่าถ้าคุณเศรษฐาอยู่เรื่องเงินดิจิทัลติดคุกแน่นอนแล้วพอมาอุ๊งอิ๊งแจกเงินสดเลยทำไมเปลี่ยนแปลงง่ายๆเมื่อถามว่าจับตายุบสภาปฏิวัติมีเลือกตั้งใหญ่เตือนระวังมีการหักหลังอาจารย์ตอบบอกหลายๆในรัฐบาลให้อยู่เฉยๆอย่าวุ่นวายมีดวงนารีพิฆาตอนุทินพีรพันธ์ระวังอะไรหนักๆมีอะไรขวางขวาง พูดยากแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลตามดวงนั่นแหละปฏิวัติจะมาทีหลังสุดแต่ยังไม่ถึงขั้นตรงนั้นยุบสภามีโอกาสสุกงอมแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งเสียคนต้องยุบสภาก็อาจจะนั่นแหละจะมีการตัดสินใจบางอย่างเรื่องบางเรื่องการพยากรณ์ไม่สามารถฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ลังเลแต่เราบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีเคราะห์ไม่มีเคราะห์ เมื่อถามถึงเรื่องอำนาจการตัดสินใจเป็นคุณทักษิณอาจารย์บอกเขาบอกอยู่ในรายการหนึ่งว่าคุณพ่อดูแลอยู่ควบคุมช่วยในการให้ข้อคิดเห็นแต่อาจารย์บอกว่าครอบงำมาสิความจริงเป็นไงรู้ๆกันอยู่ เมื่อถามถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองหนักหนาอาจารย์ตอบว่าร้อนหนักถ้าบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่อนคลายลงแต่ถ้าดื้อดึงต่อสู้ฝ่าดาวฝืนดวงคิดว่าอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนสมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนก็จรลีสมัยนี้ก็อาจจะจรลีกำลังส่งสัญญาณถึงคุณทักษิณก็นั่นแหละอย่าแข็งขืน ตามดวงคุณทักษิณระวังหลายคนจะออกมารณรงค์ออกมาชน เดือนธันวาคมระวังข่าวลือ เสียงโจษจันต่างๆวุ่นวาย พอเดือนมกราคม เดือนแห่งความมีคุณธรรม ระวังต้องรับกรรมที่ทำในช่วงนั้น เมื่อถามว่ายุบพรรคหรือเปล่า อาจารย์ก็ตอบ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องดูช่วงนั้น สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ